ขอแบบเท่ๆแอปเท่ๆ ตรงนี้ได้ไหม ตอนนี้สุกัสอยู่ที่บูธ BMW Motorrad ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แม็กค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือมันทำไมหน้าตา
รถใหม่ เปิดตัวที่แรกของโลกครับผม ที่ไทยที่แรกของโลกไม่ผิด
นี่ที่แรกของโลกเลยเหรอ
ถูกต้องครับผม
ที่แรกของโลก
ของโลก
หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือรถ
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับผม
โอ้โห นี่ เอาจริงๆนะ ข้างหน้าไม่มีเลยเลยนะ
ใช่ครับ เป็นจอเล็กๆ เล็กๆเลย
อันนี้คือเป็นจอแสดงผล
ใช่ครับผม
ปกติทั่วไป
ใช่
ว่าขับไปกี่กิโล
เหลืออีกแค่ไหนอะไรยังไง
น้ำมงน้ำมันอะไรอย่างนี้
ไม่มีน้ำมัน
โอ้ใช่ เพราะว่าเขาเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ถูกต้องครับผม
ถามหน่อยค่ะว่าเราคุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ย จุดเด่นมีอะไรบ้าง
จุดเด่นคือความปลอดภัยมาเต็ม เอ บี เอส Traction Control Stability Control มาเต็ม
เฮ้ย มีอยู่ในรถคันนี้เหรอ
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย ปกติแบบ
สกูตเตอร์บางที่จะไม่มีให้จะตัดนู่นตัดนี่
ใช่
อันนี้ใส่เต็มให้เลยตามชื่อ บี เอ็ม
โอ้โห อันนี้คือบอกว่า
ครับผม
ให้ให้ไม่เสียชื่อ BMW แล้วกัน
ใช่ครับ บี เอ็ม Safety อันดับหนึ่ง
อ่า safety อันดับหนึ่งเลย เห็นว่ามีอันนี้เราก็คันนู้นด้วยส่วนคันนู้นน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้
คันนู้น อัพไซด์มันไม่นิดนึงครับ คันนี้ ซี อี ศูนย์สี่ ครับผม เปิดตัวไปแล้ว
อ่า
ใช่
แต่สุกัสชอบคันนี้อ่ะ เพราะว่าคันนี้สีสันน่ะ
สวยงามใช่ไหมฮะ
ใช่ เขามีกี่สีอะคะ
เอ่อ ตอนนี้เป็นสีมีสีเดียวครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราเรา wrap มาเป็นอีกอีกแนวหนึ่งเฉยๆ
อ๋อ
ใช
จ่ริงๆแล้วคือเขาคือสี
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแต่ว่านี่คือเป็นสติกเกอร์
ใช่ครับ
wrap เอา
ถูกต้องถูกต้อง
สามารถลูกลูกค้าสามารถเอ่อ customize กับที่นี่ได้เลยไหม
เอ่อ เราไม่ได้มี Official ขนาดนั้นเฉยๆ
แต่เรามี partner
ใช่
อ๋อ ก็คือแนะนำได้ เดี๋ยวสุกัสนั่งคร่อมไปเลย
เต็มที่เลยครับผม
เนี่ย คือถ้าปกตินะพี่แม็ก เนี่ยสุกัสบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเขาก็จะใช้
อุ้ย โทษครับ
เขาก็จะใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ถ้าเรียกภาษาบ้านๆนะคือมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์แหละ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังไม่เคยเห็นใครที่บอกว่ามันดูเท่อย่างนี้เลยอะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่มันจะบอกว่าดูบอกเป็นรถบ้านๆไหม
ใช่ มันรถ มันรถตลาดทั่วไป
อุ้ยแรงอ่ะนะ
อันนี้รถมาก่อนการ
เจ็บจี๊ด อันนี้รถมาก่อนกัน สวยมากแม่ นี่มาดู คือบอกว่ามันดูความแบบความพรีเมียมเอ่ยพรีเมียมใจ
ล้ำสมัย
แล้วก็หน้าจอแบบ แอล อี ดี คือมันดูล้ำสมัยมากๆนะ ตรงนี้นะ สวย
สักคันไหมครับผม
เอาจริงไม่ต้องแรปก็สวยเนี่ย
สักคันไหมครับ
เท่าไหร่คะ
คันนี้ห้าแสน เอ้ย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่ะ เมื่อกี้บอกห้าแสนสรุปอ่า
แปดแสน
คิดว่าจะลดราคา
ขาดเลขหน้าครับผม ขาดเลขหน้า
<laughs> นะ โอเคนะคะ โอเคยังไงนะคะ ใครอยากจะมาดูรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ อาจจะบอกว่าขับไปซื้อของในระยะทางใกล้ๆ เนาะ
ไม่ใกล้ก็ได้
ไม่ใกล้ก็ได้หรอ
ไม่ใกล้ก็ได้ครับ
เฮ้ย เราสนใจแล้วว่าอยากได้เลยคันนี้มันเท่มากเลยเท่มากจริงๆเนาะยังไงแวะมาได้เลยค่ะที่ BMW Motorrad นะคะ แล้วก็มาเจอกับพี่แม็กซ์นะ เอาเป็นว่าขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขับกลับได้เลยไหมขับกลับ
ถ้าพร้อมจองก็พร้อมส่งมอบ
พร้อมจอง ใบจอง หมายถึงว่ามีใบจอง เดี๋ยวเรียกลูกค้ามาให้
ได้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ